ลิน คุณหายไปไหนนะ ทำไมไม่ตอบ เอ๊ะ นี่เพื่อนลินหรือเปล่านะ เฮ้ย เป็นไปได้ไงเนี่ย นี่มันอะไรกัน ลิน นี่มันเรื่องบ้าบออะไร แล้วที่ผ่านมา ฉันคุยกับใครอยู่ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่จริง ข้อความที่คุยมันหายไปได้ไง ฮะ นี่ข้อความอะไรเนี่ย ใครมันเล่นตลกวะ นี่เบอร์ใครวะเนี่ย ไม่ตลกนะเว้ย
ฉันก็อยู่ใกล้ๆนี่ไง
เธอ ลิน ลินเหรอ เสียงอะไรอ่ะ ใครน่ะ ใคร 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 ใครอยู่ตรงนั้น ไม่ อย่า อย่า อย่านะ